สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เตโชโหรธรรม โดยจะมาพยากรณ์โชคชะตาจากลัคนาราศี พร้อมกับแนวความคิดในเชิงธรรมะที่ดีที่จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาและนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ความโดดเด่นจะอยู่ที่ดาวศุกร์ซึ่งจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดโดยตลอดทั้งเดือน และดาวพุธ ที่ได้ตำแหน่งที่ดีที่เป็นจุลจักรและเทวีโชคในวาระเดียวกัน เรามาดูกันนะครับว่าลัคนาราศีของท่านจะมีความเฮงและความปังมากน้อยแค่ไหน ท่านสามารถไปโกยทรัพย์รับโชคจากทิศทางไหนได้บ้าง และหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นท่านจะต้องรับมือกับปัญหาเหล่านั้นด้วยวิธีการอะไร และก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เตโชโหรธรรมด้วยนะครับ และหากพร้อมแล้วเราไปรับฟังการพยากรณ์เจาะลึกชะตาลัคนาราศีของท่านกันได้เลยนะครับ เจาะลึกชะตาลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากท่านทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ท่านสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ท่านสามารถพิจารณาจากวันเกิดก็ได้นะครับ โดยผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม จนถึง สิบห้า สิงหาคม นั่นหมายความว่าท่านจะมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนากรกฎเป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศี แบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดู ให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับ เรื่องทั่วไปของลัคนากรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมชะตาชีวิตของชาวกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังถือว่าอยู่ในจุดที่มีความทรงตัวปกติ ซึ่งมีทั้งทุกข์และก็สุข ที่ปะปนกันไปตามวิถีชีวิตมนุษย์ปกติ ยกเว้นแต่เรื่องของโชคลาภที่จะมีความยิ่งใหญ่อลังการในเดือนนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้น ท่านติดตามรับฟังให้ถึงหัวข้อโชคลาภด้วยนะครับ ผลจากดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวแทนของท่าน โดยไปสถิตอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูที่ภพเรือนลาภะ หรือภพเรือนโชคลาภความสำเร็จมาเป็นระยะเวลาปีกว่านั้น ยังส่งผลให้ท่านได้ใช้ชีวิตอย่างราบรื่น หากมีการแข่งขันหรือการแก้ไขปัญหาใดๆก็สำเร็จได้โดยง่าย โดยได้จากภูมิปัญญา ศักยภาพ ความรู้ความสามารถของท่าน ที่สามารถเข้าถึงกลไกในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง และยังได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่พวกเขาได้คอยจับตามอง หรือคอยเชียร์และสนับสนุนให้ท่านได้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เป็นอยู่ อีกมุมหนึ่งที่เป็นปัจจัยเล็กๆที่มีผลกระทบอยู่บ้างในเดือนนี้ นั่นคือผลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ที่ได้สถิตอยู่บนภพเรือนมรณะ เฉพาะผลของดาวเสาร์ที่ได้สถิตอยู่บนภพเรือนนี้มาเป็นเวลาสองปีกว่า ซึ่งจะเป็นปัญหาเล็กๆที่ท่านจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลง หรือการกลับใจไปมาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปมาจากของคู่รักคู่ครอง หรือคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานอย่างใกล้ชิด หรือจะเป็นลักษณะที่จะต้องห่างเหินกันบ้างในบางจังหวะชีวิต แต่อย่างที่บอกนะครับว่าในจุดนี้เป็นเพียงปัญหาเล็กๆ แต่อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องพบอยู่เป็นประจำ จึงทำให้รู้สึกรำคาญใจบ้างในบางเวลาเท่านั้นเอง และดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชและวินาศได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ที่ภพเรือนมรณะ โดยการมาของดาวพุธในครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นถึง จุลจักร และเทวีโชค โดยเป็นสองตำแหน่งคุณภาพดีแบบกลางๆที่มาในวาระเดียวกัน ซึ่งส่งผลให้ตัวท่านมีโอกาสจะได้เจรจาต่อรอง ร่วมกับคู่รักคู่ครอง หรือคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานอย่างใกล้ชิด หรือจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท รวมไปถึงบุคคลที่ท่านคบหาแบบลับๆ ซึ่งเป็นการเจรจาหาข้อตกลงเพื่อสร้างโอกาสในการเปลี่ยนแปลง ไปสู่เรื่องราวดีๆต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต บางกรณีอาจจะพูดถึงการแยกย้าย ด้วยการไปใช้ชีวิตส่วนตัวในรูปแบบใหม่ๆ บางกรณีอาจจะพูดถึงเรื่องของข้อตกลงเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกที่มีร่วมกัน ในบางกรณีอาจจะพูดถึงการทำข้อตกลงในการบอกกล่าว เพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลด ละ เลิก สิ่งไม่ดีต่างๆ เพื่อจะมีผลต่อการวางตัวและพัฒนาศักยภาพ รวมถึงสานความสัมพันธ์ร่วมกันให้ไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเอง ในครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนทรัพย์สินเงินทอง ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์และดาวพุธที่ภพเรือนมรณะ ซึ่งจะเป็นปัจจัยเสริมในบางเวลาที่ท่านจะต้องทำข้อตกลงหรือทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดก ร่วมกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท หรือคู่รักคู่ครอง หรือคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานอย่างใกล้ชิด และด้วยผลของดาวพุธที่ได้ตำแหน่งดีๆถึงสองตำแหน่งในวาระเดียวกันนั้น จะส่งผลทำให้ทุกข้อเจรจาต่อรอง จะทำให้ท่านเป็นฝ่ายที่มีความได้เปรียบ หรือดูมีความน่าเชื่อถือ และจะทำให้ข้อตกลงนั้น สามารถเอื้ออำนวยผลประโยชน์ที่ดีต่อตัวท่านได้โดยไม่ยาก สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังในช่วงนี้ จะเป็นเรื่องราวปัญหาสุขภาพ ที่ท่านอาจจะต้องพบกับความตึงเครียด จึงทำให้มีลักษณะมีอาการปวดหัวไมเกรน หรือโรคภัยต่างๆที่มีบ่อกเกิดมาจากความเครียด หรืออาการเหนื่อยล้าอ่อนแรงจากการพักผ่อนไม่เพียงพออยู่บ้าง และอาการปวดเมื่อยตามข้อตามกระดูกแบบเล็กๆน้อยๆ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพไปด้วยนะครับ เรื่องการงานของลัคนากรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ หรือผู้ที่รับราชการ ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนวินาศ ส่งผลให้เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีเรื่องความตื่นเต้นท้าทาย หรือเรื่องที่ต้องไปรับผิดชอบความเสียหาย จากเนื้องานที่ท่านทำอยู่ด้วยการทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ นอกจากนั้นเป็นไปได้ว่าจะมีเนื้องานจากผู้ร่วมงานคนอื่นๆที่ได้ทำเสียหายหรือทำไม่สำเร็จ และท่านจะได้รับงานชิ้นนั้นเพื่อนำมาทำต่อโดยต้องอาศัยทักษะความรู้ความสามารถของท่านเพื่อทำให้งานชิ้นนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และการที่ท่านจะต้องรับงานต่อจากผู้อื่นนั้น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธ เพราะจะเป็นลักษณะการร่วมมือในการรับผิดชอบระหว่างตัวท่านและทีมงานของท่าน หรือจะเป็นลักษณะที่ได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่เพื่อให้ท่านไปดูแลเพื่อแก้ไขปัญหาในชิ้นงานตัวนั้นอย่างจริงจัง ซึ่งงานที่ท่านจะต้องไปแก้ไขปัญหาในครั้งนี้จะถูกจับตามองจากผู้ใหญ่และสังคมการทำงานเป็นอย่างมากซึ่งแน่นอนว่า หากได้ลงมือกระทำและแก้ไขจนสำเร็จ โดยผลลัพธ์ที่ได้มาจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างดี อีกความหมายหนึ่งเป็นไปได้ว่าท่านจะมีโอกาสได้ทำงานเสริมหรือธุรกิจเสริมที่ต้องใช้เวลาแบบจริงจังโดยตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็เป็นได้ ซึ่งแน่นอนว่างานเสริมหรือธุรกิจเสริมนั้น จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่จะทำให้ท่านรู้สึกมีความสุขและรับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินที่กำลังจะเพิ่มขึ้นในอนาคตต่อไปก็เป็นได้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขาย ตลอดเวลาที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งในหัวข้อนี้จะให้ความหมายไปที่เจ้าเรือนธุรกิจการค้า โดยได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะมาประมาณสองปีกว่า จะทำให้ท่านต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องธุรกิจการค้าอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูญเสียลูกค้าเก่า แต่ได้ลูกค้าหน้าใหม่มา หรือจะต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาสินค้าหรือบริการอยู่ตลอดเวลา หรือการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อให้ทันต่อกระแสธุรกิจในยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแนวทางรูปแบบที่เร็วมาก โดยในเดือนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชันและวินาศจะโคจรมาสถิตอยู่ร่วมกับดาวเสาร์และดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่งเป็นทั้งจุลจักรและเทวีโชคอีกด้วย ซึ่งจะส่งผลทำให้ท่านจะต้องทำข้อตกลงร่วมกับสังคมการทำธุรกิจการค้าของท่านไม่ว่าจะเป็นการเจรจาเพื่อลดต้นทุนในสินค้าหรือบริการหรือเป็นลักษณะการปรับเปลี่ยนเพื่อเพิ่มราคาให้สินค้าหรือบริการตามต้นทุนที่สูงขึ้น หรือจะเป็นการเจรจาในการรับช่วงต่อธุรกิจเดิมจากผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจมรดกจากเครือญาติ หรือการได้ทำเลดีๆต่อจากผู้อื่นที่เขาประกาศยกเลิกไปแล้วซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องใช้พลังปัญญาในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแปลงของเก่าให้ออกมาอยู่ในรูปแบบใหม่ซึ่งจะมีผลต่อการทำธุรกิจการค้าที่จะไปในทิศทางที่ดีที่มีผลสู่อนาคตอันใกล้นี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ในครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรมาสมทบร่วมกับดาวเสาร์และพุธที่ภพเรือนมรณะ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องทำข้อตกลงหรือเซ็นสัญญาการทำธุรกิจในช่วงเวลานี้และในจุดนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำข้อตกลงหรือทำเอกสารสัญญาต่างๆและเป็นไปได้ว่าจะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่อย่างรวดเร็วและจะมีผลของการเงินเข้ามาโดยทันที และการที่ดาวพุธได้ตำแหน่งดีๆถึงสองตำแหน่งในวาระเดียวกันนั้น จะส่งผลให้ทุกไอเดียและทุกการวางแผน และทุกการเจรจาต่อรอง จะมีผลประโยชน์ทางโอกาสที่ดีสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องการเงิน ที่ในจุดนี้ถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองกันแบบสุดๆ ดังนั้นอย่ากับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ท่านได้ผลประโยชน์ ทางด้านการเงินอย่างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว สำหรับที่ผู้ว่างงานหรือกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ ผลจากดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูที่ได้สถิตอยู่บนภพเรือนลาภะหรือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จ และได้ทำมุมเล็งมาที่ภพเรือนปุตตะ ซึ่งคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้จะหมายถึงงานใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต โดยยังส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสได้มีงานดีๆที่เข้ามาให้พิจารณาอยู่ตลอดเวลา แต่เนื้องานที่ท่านจะได้รับนั้น อาจจะมีบางมุมที่ต้องพบกับความซับซ้อนอยู่บ้าง หรือจะต้องเรียนรู้เรื่องราวเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อนำมาปรับประยุกต์ใช้ในการแสวงหางานใหม่ๆนั่นเอง แต่ด้วยผลของดาวพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงจุลจักร หากท่านมีความเพียรพยายามและใช้อิทธิบาทสี่เพื่อนำมาปรับประยุกต์ใช้กับงานใหม่ ซึ่งจะทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองกับงานใหม่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้น ผลจากดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและปุตตะ ที่ได้สถิตอยู่บนภพเรือนวินาศตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจะแปลได้ว่าท่านอาจจะได้รับงานที่ไม่ตรงกับความคาดหวังไว้ตั้งแต่แรก ประมาณว่าสมัครงานด้วยตำแหน่งหนึ่ง แต่จะถูกแนะนำให้ไปทำอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นได้ หรือหากท่านหางานในแนวการกำจัดหรือการทำลาย หรืองานที่ต้องใช้พละกำลัง หรืองานที่เป็นลักษณะเบื้องหลัง ซึ่งในจุดนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี หรืออีกกรณีหนึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ว่า ท่านอาจจะต้องผันตัวมาทำเป็นอาชีพอิสระ หรือมาทำงานเป็นเบื้องหลังให้กับผู้อื่น ซึ่งในลักษณะแบบนี้ก็จะได้ผลทางด้านการเงินที่ดีสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างมาก ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการหางานใหม่ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะครับ เรื่องการเงินของลัคนากรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครึ่งเดือนแรก ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินได้สถิตที่ภพเรือนปัตตนิ ซึ่งในจุดนี้จะทำให้ท่านได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากคู่รักคู่ครอง หรือจากคนที่ต้องอุปถัมภ์ค้ำชูตัวท่าน หรือได้จากคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานอย่างใกล้ชิดได้เป็นอย่างดี โดยในบางมุม ท่านจะมีแรงกดดันที่ส่งผลต่อเรื่องค่าใช้จ่าย ในการที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีจัดการเรื่องการเงิน เพื่อให้มีความเด็ดขาด และมีความรอบคอบในการใช้จ่ายให้มากยิ่งขึ้น โดยในมุมนี้จะเป็นผลจากดาวราหูได้ทำมุมโยกกับดาวอาทิตย์นั่นเอง และในขณะเดียวกันจะมีปัจจัยเสริมจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและสุภัทรที่ได้ทำมุมโยกกับดาวอาทิตย์ และในช่วงเวลานี้ดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งมหามงคลสูงสุด ซึ่งเป็นถึงมหาอุดอีกด้วย ซึ่งจะส่งผลทำให้ท่านจะต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการเรื่องการเงินอย่างจริงจัง ซึ่งจะมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาเพื่อการลงทุน หรือเป็นการสร้างตารางการออมทรัพย์และค่าใช้จ่ายให้สมเหตุสมผล ซึ่งทุกการบริหารจะนำพาไปสู่การมีกินมีเก็บมีเหลือใช้ หรือมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หรือการมีกินมีใช้ มีมากมายจนล้นเหลือนั่นเอง อีกมุมหนึ่งจะเป็นผลจากดาวพุธที่โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ ทำให้เดือนนี้จะมีโอกาสที่จะต้องไปต่อรองเจรจาเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับคู่รักคู่ครอง หรือคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู หรือคนที่ท่านต้องติดต่อประสานงานอย่างใกล้ชิด หรือจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญา ลูกค้าหรือหุ้นส่วน ซึ่งผลของการเจรจาต่อรองนั้น ส่งผลให้ตัวท่านจะมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก ทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการเงินจากการเจรจาต่อรองได้เป็นอย่างดี ในครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพุธและดาวเสาร์ที่ภพเรือนมรณะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าในบางกรณีจะทำให้ท่านต้องไปเจรจาทำข้อตกลง เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกอย่างเป็นกิจจลักษณะ ซึ่งแน่นอนว่าในจุดนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินเรื่องอยู่บ้าง แต่จะทำให้ท่านได้ผลตอบรับมาเป็นรูปแบบทรัพย์สินมรดก ที่สามารถนำเอาไปพัฒนาต่อยอดแสวงหาผลกำไรในรูปแบบต่างๆได้เป็นอย่างดี ในบางกรณีจะพูดถึงการทำข้อตกลง หรือการทำสัญญาในการดำเนินหน้าทางด้านธุรกิจ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องลงทุน ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับค่าธรรมเนียม หรือจะต้องยอมเสียผลประโยชน์บางอย่าง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ทางด้านการเงินที่มีมากกว่าเดิมตอบกลับมาสู่ตัวเราก็เป็นได้ สำหรับบางกรณีเป็นไปได้ว่า ท่านจะมีโอกาสได้คำข้อตกลงสัญญาจากผู้ที่ได้อุปถัมภ์ค้ำชู ในการเบิกจ่ายค่าดำรงชีพต่างๆให้ไปในทางที่สูงขึ้นก็เป็นได้ ซึ่งทุกการเจรจาต่อรองที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้ก็เหลือแค่เพียงการใช้เสน่ห์และการรวบรวมหาข้อมูลเพื่อเจรจาต่อรอง โดยควรเจรจาด้วยเหตุผลและไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง เพื่อทำให้เกิดความน่าเชื่อถือที่จะนำไปสู่โอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินอย่างสูงสุดนะครับ เรื่องโชคลาภของลัคนากรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลจากดาวพฤหัสบดีที่อยู่ร่วมกับดาวมฤตยู มาเป็นระยะเวลาปีกว่านั้น ยังส่งผลเรื่องโชคลาภให้กับท่านได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะโชคบุญหนุนดวง หรือโชคที่ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ตาม โดยผู้ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภอย่างเห็นได้ชัดนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาเป็นอย่างดี ด้วยการครองตนให้อยู่ในศีล ทาน และสมาธิอย่างต่อเนื่อง เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นจะขึ้นชื่อเรื่องของผู้ที่มีศีล เรื่องของคุณธรรม และเรื่องการทำบุญทำทาน ดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาอย่างสม่ำเสมอจะมีโชคบุญหนุนดวง และโชคลาภลอยมาถึงตัวท่านอยู่เป็นประจำ โดยที่มาของโชคลาภนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะที่ได้มาจากลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการทำบุญทำทาน หรือการฝึกจิตฝึกสมาธิ ซึ่งจะส่งผลทำให้มีลางสังหรณ์หรือเกิดความฝัน หรือเห็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตนเอง แล้วจึงนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ทางโชคลาภที่ดีตอบกลับมาอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง นอกจากนั้นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ โดยเฉพาะผู้ที่มีศีล ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือบุคคลทั่วไปที่ปฏิบัติธรรมด้วยความศรัทธา จะเป็นผู้เอื้ออำนวยโชคลาภให้กับท่านอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนทำให้ท่านก้าวเข้าสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย หรือนำตัวเลขเด็ดๆมาให้ท่านได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็จะมีโอกาสได้โชคลาภในมุมนั้นอยู่บ่อยครั้ง แต่ที่พิเศษที่สุดสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นโชคลาภอภิมหาก้อนใหญ่ก้อนโตจากดาวศุกร์ โดยดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่าน โดยได้ไปสถิตอยู่ร่วมกับดาวราหูที่ภพเรือนสุภะซึ่งคำว่าสุภะนอกจากจะหมายถึงผู้ใหญ่และความร่มเย็นเป็นสุขแล้ว คำว่าสุภะยังสามารถพูดถึงโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้อีกด้วย โดยจะส่งผลทำให้ท่านเกิดโชคลาภที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง หรือได้รับโชคลาภจากเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง แล้วได้สิ่งใหม่ ตอบกลับมาที่มีมูลค่ามากกว่าเดิมหลายเท่า หรือการได้โชคลาภจากผู้ที่ล่วงลับจากลาไปแล้ว โดยมาบอกเรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะตัวเลขโชคลาภให้กับท่านก็เป็นได้ นอกจากนั้นดาวศุกร์ยังทำมุมโยกกับดาวพฤหัสบดี ผู้ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในมุมนี้ จะเป็นคนที่ทำบุญปฏิบัติธรรมมาเป็นอย่างดี และใช้จิตใจอันมีกุศลเมตตา ในการแผ่เมตตาให้กับเทวดาหรือผู้ที่ล่วงลับจากลาไปแล้ว จึงทำให้เกิดมีลางสังหรณ์ที่จะสามารถเรียกโชคลาภแบบก้อนใหญ่ก้อนโตให้กับตัวท่านนั่นเอง หากไม่อยากพลาดโอกาสโชคลาภก้อนใหญ่ ท่านจงเร่งฝึกจิตฝึกสมาธิ และทำบุญทำทานที่บริสุทธิ์ให้เป็นประจำ ทานที่บริสุทธิ์คือ ทานจากผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ด้วยสิ่งของที่บริสุทธิ์ มอบให้กับผู้รับที่บริสุทธิ์หรือผู้ที่มีศีล ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมด้วยความศรัทธา และการฝึกจิตฝึกสมาธิในการลดทิฏฐิอคติของตนเอง เพื่อให้เกิดปัญญาทางธรรมในระดับสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ท่านมีอานิสงส์ผลบุญก้อนใหญ่ เมื่อนำสุขจากทางธรรมไปแผ่เมตตาให้กับเทวดาหรือผู้ที่ล่วงลับ ให้อิ่มหนำสำราญและได้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง โดยสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้นจะทำให้ท่านเกิดลางสังหรณ์ที่จะมาในรูปแบบของความฝัน หรือการรู้เห็นบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ท่านมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต สมกับคำว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หรือการมีกินมีใช้อย่างล้นเหลือนั่นเอง เรื่องความรักของลัคนากรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในครึ่งเดือนแรกผลจากดาวอาทิตย์ที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนปัตตนิ ซึ่งในหัวข้อนี้คำว่าปัตตนิจะตีความหมายเป็นเรื่องราวความรัก โดยจะส่งผลให้เป็นช่วงเวลาที่ท่านและคู่รักคู่ครอง จะต้องเปิดอกพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง มากกว่าที่จะใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อที่จะพัฒนาโอกาสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชีวิตคู่ ให้ไปสู่โอกาสที่ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็น และผลจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโดยมีดาวพุธได้โคจรมาอยู่ร่วมด้วยนั้น ส่งผลให้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเจรจาต่อรอง ซึ่งบางทีอาจจะมีการใช้ภาษาแรงๆ หรือมีความคิดทัศนคติที่แตกต่างมาโต้แย้งกันบ้าง แน่นอนว่าอาจจะมีความรู้สึกในอารมณ์ร้อนใส่กันอยู่บ้าง แต่หากเป็นการพูดคุยด้วยเหตุผลโดยไม่ใช้อารมณ์มาตัดสิน จะทำให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด ดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์ไว้ด้วยนะครับ ในครึ่งเดือนหลัง ดาวอาทิตย์จะโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์และดาวพุธที่ภพเรือนมรณะ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสได้ทำข้อตกลงแบบเป็นจริงเป็นจัง หรือทำสัญญาใจ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองที่จะมอบให้ซึ่งกันและกัน หรือจะเป็นเรื่องราวมรดกที่ต้องจัดการบริหารร่วมกันก็เป็นได้ บางกรณีอาจจะเป็นลักษณะการแบ่งทรัพย์สิน เพื่อให้ต่างฝ่ายได้มีโอกาสเอาไปใช้บริหารชีวิตส่วนตัว ซึ่งในบางมุมอาจจะดูห่างเหินกันไปอยู่บ้าง แต่หากท่านดำรงความรักด้วยเมตตา หรือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หรือการให้เวลาส่วนตัวกับคนรักอย่างเพียงพอและด้วยความเข้าใจ ซึ่งสิ่งนี้จะสามารถประคองความสัมพันธ์ และพัฒนาไปสู่โอกาสดีๆร่วมกันได้อย่างมากมาย แต่หากไม่มีเมตตาจากพรหมวิหารสีนำมาปรับใช้ในเรื่องความรัก ความห่างเหินชั่วคราวก็อาจจะกลายเป็นความห่างไกลถาวรก็เป็นได้เช่นกัน สำหรับคนโสด ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะได้โคจรไปสู่ภพเรือนวินาศ แน่นอนว่าการได้พบใครใหม่ๆ ในช่วงเวลานี้ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ ประกอบไปด้วยดาวความรักไปสถิตอยู่บนภพเรือนมรณะ ยิ่งเป็นเรื่องน่ากังวลต่อการได้พบคนใหม่ๆ ในช่วงเวลานี้เป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะได้พบกับบุคคลที่มีคู่อยู่แล้ว หรือด้วยเหตุปัจจัยหลายๆ อย่างจะทำให้ต้องคบหากันแบบลับๆ ซึ่งไม่สามารถใช้ชีวิตรักอย่างเปิดเผยได้ และจะตามมาด้วยความอึดอัดอีกหลายอย่าง หรือเป็นไปได้ว่าบุคคลที่ท่านกำลังจะได้พบปะในเดือนนี้ จะเป็นบุคคลที่ชอบใช้กำลังความรุนแรง หรือการใช้วาจาเสียดสีสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้าง ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่เป็นผลดีต่อการคบหาระยะยาวก็เป็นได้ ในเดือนนี้การได้พบปะผู้ที่น่าสนใจ ท่านควรจะต้องศึกษาเขาผู้นั้นให้ได้โดยละเอียด เพราะการตัดสินใจที่ด่วนเร็วเกินไปนั้น จะทำให้ท่านพบกับความโศกเศร้าตามมาอย่างมากมาย หรือเป็นไปได้ควรไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญปฏิบัติธรรม มากกว่าจะใส่ใจในเรื่องของความเหงา เพื่อเน้นการโกยโชคลาภหรือเงินทองดีๆเข้าสู่ตัวเอง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อท่านมากกว่าที่จะปล่อยให้ความเหงานำทางไปพบปะกับคนใจดำนะครับ ก็จบลงประมาณนี้นะครับกับการพยากรณ์เจาะลึกชะตาลัคนาราศีของท่าน โดยการพยากรณ์ดวงชะตานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการชี้แนะแนวทางเดินให้กับชีวิต แต่การมีธรรมะจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านได้อย่างแท้จริง ขอให้ท่านรับฟังกันแบบมีสติ และนำไปปรับใช้ตามเหตุผลที่สมควรนะครับ และก่อนจากกันไป ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีสุขสมหวัง และมีธรรมะนำทางชีวิต ที่จะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด ไม่เจ็บไม่จนและมีความเฮงความปังกันตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์เตโชโหรธรรมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ